ทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้วันนี้เวลา14นาฬิกา40นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกนวังสระทุมพระราชทานพระราชโรกาสให้นายเกรียงไกรประพฤติกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท UK เคเทรด g ิประเทศไทยจำกัดและนางสาวอมรรัตน์จันทบุญ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูล,ลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงสำหรับใช้ในกิจกรรมการแสดงโขนของมูล,ลนิธิเวลา14นาฬิกา55นาทีสด็จพระราชดเนินไปวัดสุทัศนเทพรวรวรามเขตพระนคร ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพติสเทวะมหาเถรการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์นี้เริ่มเมื่อปี2556พระพรหมวชิวรามุนีเจ้าอาวาสวัสุทัศเทพพวรารามขณะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสด,ดำริให้บุรณปฏิสังขรณ์ตำหนักคณะ6เพื่อจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับพระอาราม ตำหนักนี้เดิมเป็นที่ประทับของสมเด็จพระอริยวงศาคตยานผ่ติสะเทวะมหาเถนสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคับปรินายกเจ้าอาวาสวัสุทั์เทพพระวารารามตลอดจนสิ้นพระชนในปี2487ประกอบกับเป็นโบราณสถานตามประกาศของกรมศิลปากรจึงร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์ตัวตำหนักและจัดตั้งพิพ,ธพิธภัณฑ์จัดทำทะเบียนและโบราณวัตถุภายในตำหนักมากกว่า20,000รายการ เสร็จปี2,558แล้วจึงบูรณะตัวตำหนักที่ประทับและอาคารจัดแสดงอื่นๆพิพิธภัณฑ์แล้วเสร็จในปี2,567ทุนทรัพย์ที่ใช้ดําเนินการมาจากทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาและจากการจัดสร้างวัตถุมงคลส่วนการจาัดพิพิธภัณฑ์แบ่งเป็นส่วน5ส่วนหลักได้แก่โถงประทับจัแสดงพระประวัติและบริขารส่วนพระองค์ หอพระกรรมฐานจะแสดงพระพุทธรูปสำคัญประจำพระอารามหอไตรจะแสดงพัดยศพัดรองย่ามสมัยต่างๆกุฏิเรือนแถวตะวันออกจะแสดงเอกสารโบราณประเภทคำพีใบาลานลายพระหัตสมุดไทยและหนังสือและกุฏิเรือนแถวตะวันตกจะแสดงเครื่องถ้วยเครื่องโตและเครื่องมุกสมเด็จพระสังฆราชแพติศาเทวะมหาเถรทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่12แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงดำรงตำแหน่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระประเมนทรามหาอานันทธมหิดลพระอัฐมารามาธิบดินระหว่างปี2481ถึงปี2487ทรงมีพระปัญญาญาณอันลึกซึ้งในการแสดงธรรมดังที่ปรากฏในบทพระธรรมเทศนาที่ทรงพระนิพนธ์ไว้ในคัมภีร์บาลานพระอัจฉริยภาพการแปลความพุทธพจน์หัวข้อธรรมในภาษาบาลีได้ประจักษ์แจ้งเข้าใจง่าย ทรงเริ่มให้มีการแปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทยทำให้มีพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับสมบูรณ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เป็นประโยชน์ในการศึกษาพุทธธรรมของพุทธศาสนิกชนทั้งทรงพระปรีชางานช่างทั้งการวาดลายและแกะสลักทรงสร้างงานพุทธศิลป์อันงดงามไว้มากมายเช่นเครื่องบูชาพระพุทธรูปและพระกริง่ง องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ร,รัษฎรพร้อมติดตามงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และคณะเดินทางไปโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าเฐกิจพระบรมราชินีนาถ บ้านทานทองตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่รัษฎรและผู้ปฏิบัติงาน89ถุงและเสื้อกันหนาวแก่เด็กสร้างความปลื้มปิติในพระมหาการุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้องคมนตรีรับฟังสรุปการดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถบ้านทานทองซึ่งเกิดขึ้นจากพระมหาการุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นครอบคลุมพื้นที่11,000ไร่เพื่อหยุดยั้งการทำลายป่าเป็นแหล่งจ้างงานและศูนย์การเรียนรู้ทำการเกษตรถูกวิธี ปัจจุบันเป็นแหล่งศึกษาดูงานด้านการปลูกและดูแลพืชผักไม้ดอกไม้ผลเมืองหนาวทำยอดหวายอบแห้งตีมีดผ้าปักชนเผ่าและเครื่องประดับเงินราษฎร112ครัวเรือนมีอาชีพมั่นคงและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนช่วงบ่ายไปฐานปฏิบัติการบ้านทานทองกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่327 เชิญถุงพระราชทาน45ถุงมอบแก่หน่วยงานได้แก่ฐานปฏิบัติการบ้านถานทองฐานปฏิบัติการบ้านสันต้นเปาและฐานปฏิบัติการบ้านหัวกว้านโอกาสนี้เชิญพระราชกระแสะทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกลเสียสละเพื่อสร้างความสงบกุกให้แก่ประชาชนและประเทศชาติไปกล่าวปางทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อมาไปที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมราชินีนาถบ้านดอยบ่อตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่รัษฎรและผู้ปฏิบัติงาน271ถุงและเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กได้แก่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านดอยบ่อและโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านปางขอนซึ่งในอดีตพื้นที่ดอยบ่อมีป่าอุดมสมบูรณ์น้ำจากดอยบ่อบริโภคได้ แต่เมื่อป่าไม้ถูกทำลายทำให้ปริมาณน้ำลดลงมีปัญหายาเสพติดและความยากจนปัจจุบันสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านดอยบ่อเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่ราษฎรด้านการเกษตรอย่างถูกหลักวิชาการราษฎรมีส่วนร่วมอย่างในการอนุรักษ์ป่าทําให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดราษฎร183ครัวเรือนพึ่งพาตนเองเกิดจิตสํานึกหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุลาภร์ออกตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุลาภรวลัยลักษณ์อัคราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรคัตยาราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุลาภรณ์หน่วยแพทย์พระจานานโรงพยาบาลจุลาภร์ออกตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและมอบกระเป๋ายาพระจาชทาน500ชุดแก่ประชาชนณโรงเรียนหนองเสือวิทยาคมอําเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีและตรวจวัดค่าสายตาและมอบแว่นสายตา มีรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุลาภรณ์เป็นประธานในพิธีสำหรับกลุ่มโรคที่พบมากได้แก่ระบบจักษุระบบกล้ามเนื้อกระดูกและขอ้อระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจและหลอดเลือดมีผู้ป่วยส่งต่อ14รายพร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านและมอบกระเป๋ายาประราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียง3รายสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรสมาทิฐิ ระลึกถึงพระธนตรัยว่าเป็นสารณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถาวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่5ธันวาคม2567 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานาเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒมหาวัชราราชธิดาวันที่7ธันวาคม2567ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสเสบียงบุญตั้งแต่วันที่1ถึง10ธันวาคม2567ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และแอ p Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชลกิติยาภานาเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์มหาวชราราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่7ธันวาคม2567ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่6ถึง8ธันวาคม2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำ